ยินดีต้อนรับสู่ Bharat Auto Review วันนี้เราจะพาทุกคนย้อนเวลากลับไปในยุคทองของรถกระบะญี่ปุ่น กับตำนานที่ยังมีชีวิตอยู่ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบห้า Isuzu Pickup High Torque รถกระบะที่สร้างชื่อให้กับ อีซูซุในตลาดโลก และกลายเป็นสัญลักษณ์ของความทนทาน ความแข็งแรงและพลังที่ไม่เคยหมดไปจากใจของคนรักรถคลาสสิก เมื่อมองจากภายนอกรูปลักษณ์ของ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบห้า Isuzu Pickup High Torque เต็มไปด้วยเสน่ห์ของยุค แปดสิบ ตัวถังเหลี่ยมที่คมชัดกระจังหน้าทรงเรียบพร้อมโลโก้ Isuzu แบบเด่นชัดไฟหน้าทรงสี่เหลี่ยมคู่ที่สะท้อนความเป็นเอกลักษณ์ของดีไซน์ในยุคนั้น ทุกมุมของรถเต็มไปด้วยความเรียบง่ายแต่แข็งแกร่ง ที่บ่งบอกว่ามันถูกสร้างมาเพื่อทำงานหนักจริงๆ ไม่ใช่เพื่อความหรูหราแต่เพื่อความเชื่อถือได้ในทุกสภาพถนน หัวใจของมันอยู่ที่เครื่องยนต์ดีเซลขนาด สองจุดห้า ลิตรเทอร์โบชาร์จที่ขึ้นชื่อในเรื่องแรงบิดสูงและความประหยัด เครื่องยนต์นี้ได้รับฉายาว่า High Torque เพราะมันสามารถส่งกำลังได้ดีเยี่ยมตั้งแต่รอบต่ำ เหมาะสำหรับงานบรรทุกหนักและการขับขี่ในภูมิประเทศที่ท้าทาย อัตราเร่งของมันอาจไม่หวือหวาเหมือนรถสมัยใหม่ แต่เมื่อพูดถึงแรงดึงและพลังในทางชัน รถคันนี้ไม่มีคำว่าถอยความแข็งแกร่งของเครื่องยนต์นี้ยังคงถูกพูดถึงมาจนถึงทุกวันนี้ในวงการคนรักรถกระบะเก่า ภายในห้องโดยสารของ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบห้า Isuzu Pickup High Torque นั้นเรียบง่ายแต่มีฟังก์ชันครบ เบาะนั่งผ้าหนาแบบคลาสสิกมาตรวัดเข็มกลมและแผงคอนโซลที่ทำจากพลาสติกแข็งซึ่งคงทนต่อกาลเวลา ทุกอย่างในรถถูกออกแบบให้ใช้งานง่ายและดูแลรักษาไม่ยุ่งยาก นี่คือยุคที่รถไม่ได้สร้างเพื่อโชว์เทคโนโลยี แต่สร้างเพื่อใช้งานได้จริงและอยู่คู่เจ้าของได้นานหลายสิบปี ในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบห้า รถรุ่นนี้ถือเป็นหนึ่งในตัวเลือกยอดนิยมของชาวไร่ ชาวสวนและเจ้าของกิจการขนาดเล็กเพราะมันสามารถบรรทุกของหนักได้โดยไม่ต้องกลัวพัง โครงสร้างแชสซีแข็งแรงระบบกันสะเทือนแบบแหนบหลังคู่ที่รับน้ำหนักได้อย่างยอดเยี่ยม และระบบขับเคลื่อนล้อหลังที่ให้สมดุลระหว่างกำลังและความคงทน มันเป็นรถที่พร้อมทำงานตั้งแต่เช้าจนค่ำโดยไม่บ่น เมื่อเวลาผ่านไปรถคันนี้ได้กลายเป็นของสะสมที่หายากในวงการคนรักรถเก่าในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ โดยเฉพาะในประเทศไทยและฟิลิปปินส์ หลายคนยังคงบูรณะรถรุ่นนี้ให้กลับมาสวยงามเหมือนใหม่ บางคันถูกแต่งให้เป็นสไตล์เรโทร บางคันถูกฟื้นฟูให้เหมือนสภาพเดิมทุกจุด และเสียงเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบที่ดังทุ้มของมันยังคงเรียกความทรงจำจากอดีตได้เสมอ สิ่งที่ทำให้ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบห้า Isuzu Pickup High Torque ยังอยู่ในใจของหลายคนคือความเชื่อถือได้ มันไม่ใช่รถที่ต้องการการดูแลซับซ้อน เพียงแค่เปลี่ยนน้ำมันเครื่องตามกำหนด ดูแลระบบหล่อเย็นและกรองอากาศให้สะอาด มันก็พร้อมลุยต่อไปอีกหลายปีวิศวกรรมของอีซูซุในยุคนั้นถูกออกแบบให้ ใช้ได้นานกว่าที่คุณคิด และนั่นคือเหตุผลที่มันยังมีชีวิตอยู่ในถนนชนบทหลายแห่งจนถึงทุกวันนี้ เมื่อมองในแง่ของความคลาสสิก หนึ่งพัน เก้าร้อยแปดสิบห้า Isuzu Pickup High Torque ไม่ได้มีเพียงแค่ความสวยแต่ยังมีเรื่องราวมากมายที่บอกถึงยุคสมัยแห่งการสร้างรถเพื่อคนทำงานจริง ทุกเสียงเครื่องยนต์คือเสียงของความตั้งใจ ทุกรอยขีดข่วนคือประสบการณ์ชีวิตของมัน และทุกครั้งที่สตาร์ทรถคันนี้คุณจะรู้สึกได้ถึงจิตวิญญาณของยุคที่รถกระบะคือสัญลักษณ์ของความอึดและความภาคภูมิใจ และนี่แหละคือเหตุผลว่าทำไมรถรุ่นนี้ยังคงเป็นที่รักของคนทั่วโลก ไม่ว่าจะเป็นนักสะสมช่างซ่อมรถรุ่นเก่าหรือคนที่เคยขับมาในวัยหนุ่ม หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบห้า Isuzu Pickup High Torque คือความทรงจำที่ขับเคลื่อนได้จริง รถที่ไม่ใช่แค่เครื่องยนต์และเหล็ก แต่คือเรื่องราวของความพยายาม ความอุตสาหะและความเชื่อในคุณภาพแบบอีซูซุแท้ๆ นี่คือรถที่เกิดมาเพื่อทำงานแต่กลายเป็นตำนานที่ไม่มีวันตาย หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบห้า Isuzu Pickup High Torque จาก Bharat Auto Review ขอบคุณที่รับชมแล้วพบกันใหม่กับตำนานยานยนต์อีกมากมาย